เอาละครับก็กลับมาต่อกันอีกครั้งใน Resident Evil 4 จาก คนหล่อคนนี้ bmax5 นะครับผมหน้าตาหล่อเหลาเข้ม ขึมนิดหน่อย
You have the stench of battle
<laughs> โอเคกลายเป็นอวดตัวเองไปซะแล้ว โอเคก่อนที่จะเริ่มเนื้อเรื่องต่อก็ เดี๋ยวมาคุยกับพ่อค้าก่อนละกันนะครับผมตอนนี้อยู่ part ที่เท่าไหร่แล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็ ตูตีก็อัพเต็มแล้วขาด reload speed งั้นจัดมาเลย เอา capacity มาก่อน
This kind of work is about finesse, stranger.
ต่อไปก็ ปืน SG09 ของเรานะครับผมอันนี้อัพ
Little bit goes a long way.
เต็มแล้วนะครับ
You'll see.
ส่วน Armor Capacity นี้ยังไม่ได้อัพเลย เอา reload speed เอาอะไรดีวะ
Molding a weapon to suit your specific wisdom.
เอา reload speed มาก่อน ส่วนชุดเกราะนี้ก็เอามาเลย
Easy.
มันจำเป็นต้องใช้จริงๆ Fighting Knife อันนี้น่าจะเป็น อาวุธของ
Your weapons are in good hands, mate.
แจ็คเคาเซอร์นะครับผม
I'll see you right.
Durability งั้นเอาความยาวของหลอด stamina มาก่อนนะน่าจะอันนี้นะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นความแรง ไม่ใช่น่าจะเป็นหรอกคือความแรงนี่แหละ ทำให้อาวุธไอ้พกของเราเนี่ย มันแรงขึ้นทำงานได้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เอาไว้ทีหลังก่อน
Try that on.
เอามา combine ก่อน ไม่ใช่ดิ อันนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้เลย อันนี้ขายได้นี่หว่า ยกเว้นกุญแจดอกนั้นเรายังขายไม่ได้
Ruby's all rubbish. It makes no difference.
โอเค
The price, well,
คาถาขายได้ เวลเวท บูน
that's our choice to make.
แล้วก็ อันนี้เอามาขายเลยโอเค
Stocking up while you can.
โอเค
Wise choice.
น่าจะแค่นี้แหละ
Don't get yourself killed.
โอเคเอาเป็นว่าเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้ผมกำลังเช็คดูนะครับว่าผมได้กดอัดวิดีโอหรือยังผมก็เลยกดหยุดไปก่อน พอดีว่าผมได้ทำการอัดแล้วผมก็เลยอัดใหม่ต่ออีกรอบนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนจะไปขอเช็คดูก่อนว่า ผมพลาดอะไรไปบ้าง ตรงนี้ยังไม่ได้ไปยิงเลยนี่หว่าจะกลับไปดีไหม
Hello, stranger.
ไม่น่าจะกลับไปได้แล้วแหละโอเคไม่เป็นไร ผมว่าเดินหน้ากันต่อเลยดีกว่า เอา machine gun มาก่อน โอเคขอบคุณมาก มีศัตรูอยู่ข้างหน้า นี่ไง อะไรมากุนตาอะไร
Almost there.
ใกล้จะถึงแล้ว โอ้โหตรงนี้มีกับระเบิดด้วยโอเคไม่เป็นไร
แอชลีย์ ผมกำลังมาหาคุณ
โอ้โห เสียดายมาก น่าจะตายแล้วนะ ยังไม่ตาย โอเคตายสักที ตรงนี้เหมือนจะไปยังไม่ได้นะเนี่ยอันตรายเดี๋ยวขอไปเช็คดูข้างบนก่อน แล้วข้างล่างนี้มันก็มีกับระเบิดอีกด้วย ไปไม่ได้แน่นอนโอเคยิงทิ้งก่อน ทำไมต้องมาบ่อยด้วยโอเคระเบิดเลย โอ้โหแถมไอ้พวกนี้ด้วยแถมแมลงอีกโอเคเอาเข้าไปคูณ2แต่ก็ไม่เป็นไรเรายังสู้ไหว แต่ตรงนี้จะมีระเบิดหรือเปล่า โอเคไปไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว อย่ามาเลงหัว โอเค เอา ไม่น่าหันหลังให้มันเลย เดี๋ยวกลับไปก่อน โอเคไม่โดน โอเคอันนี้ไม่น่าจะไหวนะ เดี๋ยวเอาระเบิดเล็ก
Sorry.
โอเคตายเรียบร้อย โอ้โหมาเยอะกว่าเดิมอีก
Present for you.
ตายไปซะ ไม่ต้องตื่น โดนเล็งอีกแล้วไอ้ rocket launcher เนี่ยอันตรายมากไอ้ตัวนี้ มาได้เวลามีเรีย
One down.
โอเคตายซะ โอ้ โดนชุดเกราะเต็มๆดีนะผมอัพชุดเกราะไม่กล่องมาก่อนนะเอ้ยไม่ใช่ผมซ่อมชุดเกราะมาก่อนนะ ไม่งั้นตายแน่นอน ไม่ไหวไอ้ตัวข้างบนแล้วว่ะ มาดิ อ้าวนี่ไปซะแล้ว โอ้เจอแล้วเดี๋ยว เอ้า
Body armor's not looking great.
มันจะเจอถังระเบิดอยู่นั่นเนี่ย เดี๋ยว โอเคยิงไอ้ตัวข้างบนก่อนอันตรายว่ะ โอเค โอเคไม่โดน จะหนีไปไหนเนี่ย โอ้โหลอยยิง ตายซะ มาตายตอนกระสุนหมดพอดีโอ้โหบัดซบ โอ้ยบล็อกไม่ทัน ตายโอ้กว่าจะตาย ส่วนไอ้ตัวข้างบนก็ ยังไม่ไปไหนสักที ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมไม่น่าจะมี โอเค แต่ตรงนี้มีทางขึ้นอยู่
Keep coming.
อุ้ยเกือบตาย แต่ตอนนี้เราได้ปลามากินแล้วนี่หว่าโอเคกินปลาซะก่อนเลย โอเคกันตาย โอเคได้เพชรมาแล้ว เพชรบันไดยา เพชรบันไดยากันดิ เอายิงมา โอเคไม่โดน ไม่โดน เดี๋ยวขึ้นไปจัดการข้างบนแล้ว มา ไม่ต้องมาปาเลตโตเลยไม่ใช่อากูเยตโตเลย โอ้เก็บของรัวๆจังหวะนี้ ไหนยังจะกูยึดตัวอีกไหม โอเคค่อยๆไป โอเคทำลายระเบิดแล้ว เดี๋ยว ขึ้นไปบ๊อบขึ้นไปช้าๆดีกว่า โอเคตาย จะตายแล้ว เดี๋ยว อันนี้ขยันจิกมากเลย โอเคแมชชินกันก่อนอันดับแรก มาเลย ไหนมันอยู่ไหนล่ะ โอเคตายแล้ว เหมือนในพวกนี้มันจะมาเรื่อยๆนะ ตามที่สังเกตดูนะ โอเคตายสักที ขอไปเคลียร์ของข้างในก่อนว่ามันหมดหรือยัง ตรงนี้ไปได้ใช่ไหม เฮ้ย โอเค โอ้เดี๋ยวหัวงอกอีกแล้ว ขยันงอกเหลือเกินนี่ เดี๋ยว ไปมาตรงนี้ก่อน ไม่ตายว่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวตั้งตัวก่อน โอเคไม่ไหวละ หมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้ว โอเค อย่างน้อยก็รอดตายอย่างหวุดหวิดอยู่ อันนี้เก็บได้ไหม โอเค เก็บได้ gunpowder นี่เอง น่าจะได้เยอะแล้วมั้ง gunpowder เรา แต่ว่า เอา shotgun มาก่อนเลย ไม่ค่อยได้ใช้ shotgun เลยหลังๆมาเนี่ย โอเค อันนี้หันไปไหน หันไปทางโน้น โอเค หมดเกลี้ยงเลยกระสุน <laughs> ไม่คิดว่าจะใช้เปลียงขนาดนี้ โอเค ตรงนี้มียาแดงด้วย ตรงนี้มีถังระเบิดอีก มีถังน้ำมันอีก อันนี้กล่องนี้เปิดได้คืออะไร โอเค กระสุนช็อตกัน แต่ว่าเอามาแจกทำไม หรือว่าให้มายิงพวกนี้เหรอ เพราะว่ามันต้องมีประเด็นแน่นอนน่ะ ตรงนี้ไปสำรวจได้ใช่ไหม ข้างล่างก็ เป็นทางที่เรามาแล้วใช่ไหม อ๋อ ยังไม่ได้เก็บของเลย มีทางไปเยอะแยะมาก แต่เราจะไปทางไหนก่อนนี่แหละปัญหา กระสุนช็อตกัน โอเค ขอบคุณครับผม อันนี้กล่องอะไร โอเค เฮ้อ โอเค โอ้ย ดีนะ บล็อกทันไว้ก่อนนะ ตายแล้วใช่ไหม โอ้โห มาจะเอกันแบบนี้ บ้าจริง โอเค ทางนี้เรามาแล้ว โอเค มันมาปลดล็อกอีกทางนึง อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้เก็บแล้ว ข้างบนมีอะไรให้ยิงไหม อ๋อ ไม่น่าจะมีแล้ว โอเค นั้นทางที่เราไปต่อก็ต้องเป็นทางนี้แหละ โอเค ตรงนี้เรามาแล้ว นั้นขึ้นไปข้างบน โอเค มีอันนี้ด้วย แต่อันนี้มันจะหันไปทางไหน ลองกดดูดิ อ๋อหันมาทางนี้ โอเคอย่างน้อยก็บล็อกศัตรูไว้ก่อน เพราะว่าศัตรูมันน่าจะมาทางนี้แน่นอนแหละ โอเคบล็อกไว้ก็ยังดี ตรงนี้มีช่องให้ไปได้ จะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย โอเคไม่มี โอเคไม่มีเรียบร้อย เคลียร์ ตรงนี้ประตูลัทธิ Go after Ashley ไปตามหา ashley ใช่ไหม เฮ้อ อุ้ยตกใจหมด ประตูปิดนี่เอง อันนี้ล่ะคืออะไร ไออันดำ ตรงนั้นเป็นทางไปต่อใช่ไหม น่าจะใช่ เห็น ashley แล้ว ashley นอนอยู่ตรงนั้นอยู่ ไปไม่ได้ แล้วทางนี้ล่ะ ไปไม่ได้ โอเค รู้เรื่อง
Ashley!
บริเวณข้างๆนี้ไม่น่าจะมีอะไรให้เก็บเนาะ โอเค ฉาก cutscene เอ้า โดนควบคุมอีก
You have come, my
มาแล้วสินะ ลูกของข้า
What do you want?
เองต้องการอะไรวะ
I simply wish to share this gift
ข้าก็แค่ อยากจะแบ่งปันพรนี้ให้กับคนอื่นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
A humble wish, don't you think?
เป็นความปรารถนาที่แสนจะเรียบง่าย
You see, we are all connected through the holy body.
เจ้าคิดว่ายังไง เราทั้งหมดเชื่อมโยงกัน ผ่าน ร่างอันศักดิ์สิทธิ์
And now your flesh
และในตอนนี้
and bones,
เนื้อและกระดูกของเจ้าความคิดของเจ้า
are already one.
เป็นหนึ่ง เดียวกับพวกเราแล้ว เบียวชิบหาย
Why do you reject serenity?
ทำไมเจ้าถึงปฏิเสธสันติสุข
You need only accept the sacred gift.
ก็แค่รับพรนี้ไปทำไมไม่ยากอะไรขนาดนั้น
Life.
ก็เหมือนที่เธอทำไอ้เซตเลอร์
Ah, yes, the time has come.
ใช่ถึงเวลาแล้ว ลูกแกะตัวนี้จะเข้าร่วมพันธสัญญากับเรา
Oh, blessings
อวยพรแด่เขาและความเมตตาที่พวกเขานำมา จงปลาบปลื้มและปล่อยให้มันเป็นไป leon ว้าวไปเร็ว ว้าว ada มาช่วย โอเคขอบคุณมาก ada สวยปิดทางได้ดีมาก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะควบคุม leon อีก ashley แอชลี
Damn it.
เวนเอ้ย อ๋อโอเค อย่างน้อยก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด รู้สึกว่าเวอร์ชัน remake ครั้งนี้ดูลอร์ดเซตเลอร์น่าจะดูหน้าเกมขามขึ้นมากกว่าเดิม แลบบี้ดูเหมือนจะเป็นทางนี้ โอเคได้เวลาพา ashley แล้วก็ตัว leon ไป กำจัดเชื้อปรสิตแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเป็น part นี้ไหมเฮ้อ ภาพนิมิต อะไรอีกเนี่ย นรกหรือ โอเคจังหวะนี้ไม่น่าจะ โอเค ไปเร็วๆ leon โอเคอย่างน้อยก็เจอ อุโมงค์ไปทางแสงสว่างอยู่ โอเคมาถึงพอดี ถึงจะเห็นภาพหลอนก็เถอะ ยังจะฝืนตัวอีกเหรอ หยุดปากไปซะ ฉากนี้ leon แข็งแรงมากอะ สามารถฝืนการควบคุมได้แค่นิดๆหน่อยๆอ๋อมีพวกนี้ไล่ล้อมไปหมดเลย อ๋อยังไงมันก็ต้องเดินไปข้างหน้าอยู่แล้วนะ เดี๋ยวใกล้จะกำเริบแล้ว เลยต้องไปให้ได้ที่สุด โอเค leon จะล้มแล้ว ไหวไหม เร็วๆลุกขึ้นมา leon สู้ๆ เราเป็นกำลังใจให้นายนะ โอเคถึงทางสว่างแล้ว โอเคอ๋อกุญแจของหลุยนี่เองโอเคได้ใช้ประโยชน์แล้ว ในฉากนี้ มันเป็นกุญแจของประตูนี้นี่เองโอเคมาถึงแล้ว จังหวะนี้น่าจะ
ครั้งนี้ มันจะไม่จบแบบเดิมอีกแล้ว
เหมือนจังหวะนี้น่าจะวิ่งไม่ได้นะ เดินได้อย่างเดียวเลย ตรงนี้เป็นช่วงที่ว่า leon กับ ashley อ่อนแอมากที่สุด เชื้อมันกำลังใกล้จะกำเริบแล้ว โอเค ถึงเวลากำจัดแล้วตอนนี้
คุณก่อนเถอะนะ ไม่เป็นไร
Like I told you,
อย่างที่ผมบอกคุณ
home safe.
ผมจะพาคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัย
Here goes nothing.
เริ่มเลยนะ
เดี๋ยวเวลากำจัด ไอ้เชื้อบ้าๆหลายๆนี้ออกจากตัว ว้าว เสียงกรี๊ด เป็นเสียงที่ทนทุกข์ทรมานมาก สำเร็จไหม โอเค ตายเรียบร้อย ถ้าเป็นชีวิตจริง ต้องเช็คอีกทีนะเนี่ย ว่ามันออกไปหมดหรือยัง อ้าว leon สลบ โอเค จบ chapter พอดี <laughs> ในที่สุด leon กับ ashley ก็รอดสักที แถมอีกอย่างหนึ่ง อย่างน้อย chapter นี้ผมก็ตายศูนย์อยู่ <laughs> โอเค โอเค ทำเป็นขิงไปได้เรา